อดห่วงไม่ได้ เลดี้ปราง อวดลุคน่ารักใสๆ แต่ทำแฟนคลับหลุดโฟกัส สำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณหรือว่าเลดี้ปรางสวยสับไม่มีแผ่วเลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกัน มีทั้งความสวยและความแซ่บครบรสสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งสไตล์การแต่งตัวของสาวปรางนั้นนอกจากความสวยน่ารักแล้ว แทบจะทุกลุคยังมีความเซ็กซี่เล็กๆน้อยๆปนอยู่ด้วย อย่างล่าสุดปรางก็ได้ออกมาเผยลุคสวยน่ารักใสๆวัยรุ่นชอบ โดยปรางมาพร้อมกับลุคเสื้อสายเดี่ยวลายลูกไม้เซ็กซี่เบาๆ ผมหน้าม้าคือสวยหวานน่ารักไม่ไหว damage คือรุนแรงมากเวอร์ แต่ว่างานนี้ทำแฟนคลับโฟกัสผิดจุดเต็มๆ แห่มองที่แขนของปรางที่มีรอยช้ำเต็มไปหมด คอมเมนต์กันรัวๆเลยว่า เลดี้ไปทำอะไรมาคะ ข้อศอกช้ำ take care นะ แขนยังช้ำอยู่เลย หายไวๆนะคะ สวยอีกแล้ว ใครทำอะไรเลดี้ศอกช้ำ รอยช้ำเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าปรางไปโดนอะไรมานะคะ อาจจะเกิดจากการถ่ายละครก็เป็นได้ อย่างไรก็ขอให้ปรางหายไวๆนะคะ